สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องครัวครูใจในต่างแดนนะจ๊ะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนจ้ะ ข้าวเหนียวมูนฉบับครัวต่างแดนนะจ๊ะ ครัวครูใจในต่างแดนจะเฮ็ดง่ายๆจ้ะ ครูใจจะใส่ผง coconut milk powder ก็คือ อ่ากะทิผงจ้ะ กะทิผง แล้วก็ อ่า ครูใจจะละลายกะทิผงก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือกะทิผงนะจ๊ะ ก็เอาใส่ลงไปใน ในนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะละลายเพิ่นนะจ๊ะ ละลายด้วยน้ำร้อนนะจ๊ะ อันนี้มักมันก็ใส่หมดซอง มักบ่มันก็บ่ใส่เด้อจ้ะ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เทกะทิผงลงไปในนี่ ในในถ้วยในโถนี่นะจ๊ะ แล้วก็ ครูใจจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลลงไปในนี่เลยนะจ๊ะ แม่น้ำตาลแม่นอยู่จ้ะ แม่นบ่เกลือ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ อันนี้ อ่า บ้านนี้เพิ่นจะบ่กินหวาน ก็เลยจะบ่ใส่หลายนะจ๊ะ ใส่แค่สองช้อน ใส่แค่สองช้อน อันนี้ก็จะเติมน้ำร้อนลงไปเลยจ้ะ ค่ะเพื่อนๆ ฉบับครัวในต่างแดนนะคะ ง่ายบ่จ้ะ ง่ายๆนะจ๊ะ เติมน้ำร้อนลงไป เพื่อละลายกะทิกับน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ อ่า นี่ค่ะ หอมหอมหอมกะทิมากๆเลยจ้ะ คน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 แบบนี้จ้ะ ง่ายมากๆจ้ะ ง่ายมากๆ เพื่อนๆทำกินได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขากิน อาหารไทยในต่างแดนแพงมากๆ แพงกว่าทองคำก็คืออาหารไทยนี่แหละ จ้ะ ง่ายมากๆนะคะ เฮ็ดข้าวเหนียวมูนฉบับครัวครูใจ ครัวครูใจในต่างแดนนี่จ้ะ เฮาก็คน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 ให้เพิ่นละลายนะจ้ะ ให้กะทิละลายนะจ้ะ เสร็จแล้ว สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวจ้ะ ก็เอาข้าวเหนียวใส่ในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคนให้กะทิละลายก่อนจ้ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย ง่ายจริงๆค่ะ ง่ายอีหลี ง่ายอีหลีบ่ต้องไปซื้อกินเด้อ เฮ็ดกินเอง แซ่บ แซ่บกว่าร้านนะจ๊ะ ค่ะ ครูใจก็ได้ข้าวเหนียวมานะจ๊ะครูใจก็จะเอาใส่ไปในนี้นะจ๊ะ ที่จริงต้องต้องต้องตอนที่เขานึ่งใหม่ๆร้อนๆนะจ๊ะ แต่ว่า มันบ่ได้เฮ็ดเลยก็บ่เป็นหยังจ้ะ เมื่อกี้ไปธุระอยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยก็บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปจ้ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไป ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วก็ ตัวนี้เราคนคนคนส่วนผสมของน้ำตาล แล้วก็เกลือแล้วก็เราก็ซิมเบิ่งเด้อจ้ะซิมเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ มันจะออกเค็มๆหวานๆมันๆอันนี้บ่ค่อยบ่ค่อยหวานปานใดใส่ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยจ้ะ จะใส่ไปแล้วสองช้อนแล้วแต่มักนะจ้ะ แต่จริงๆแล้วอัน ถ้าเฮียนนี่เพิ่นก็บ่ค่อยกินหวานนะจ๊ะแต่ว่า บ่หวานบ่แซ่บ ใส่ไปนิดนึงจ้ะใส่ไปอีก ครึ่งช้อน ก็คนคนคนแล้วเราก็ มีข้าวเหนียวแม่นบ่จ้ะเราก็เอามาราดแค่นี้เองจ้ะ ราดแล้วเราก็คนคนให้เพิ่นเข้ากันนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เราราดกะทิกับอันน้ำตาลที่เราผสมเข้ากันเนี่ย ราดลงไปแบบนี้จ้ะ อันนี้เราก็นี่ให้เพิ่นเข้ากันเฮ็ดให้เพิ่นเข้ากันนะจ๊ะ ง่ายมากๆจ้าเพื่อนๆจ๋า ครัวครูใจในต่างแดน จะไม่ทำอะไรที่ยุ่งยากนะคะถ้าทำอะไรยุ่งยากจะทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า มันไม่ได้หาง่ายของง่ายเหมือนบ้านเราเนาะ ที่นี่อะไรก็หายากลำบาก นี่ค่ะให้เขาเข้ากันกับผสมให้เขาเข้ากันค่ะ กับกะทิกับน้ำตาลที่เรา ที่เราละลายไว้เมื่อกี้ค่ะ ง่ายมากๆค่ะ ก็ดูว่าเขาจะแฉะถ้าเขาแฉะแล้วก็ เติมข้าวลงไปค่ะเพราะว่าไอ้ กะทินี่ถ้าเราเก็บมันก็ไม่ดีแล้วก็เสียแล้วเราก็ใส่ให้หมดไม่ทิ้งนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหมคะ สวยมากเลย เราคนให้เข้ากันแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย เขาจะเป็นเงางามสวยค่ะ ข้าวเหนียวมูนจะต้องให้มันออกหวานมันแล้วก็เค็มนะคะ สามรส อร่อยค่ะ อร่อย อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว แค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือ ไม่ถึงเวลากินก็คือ ครูใจก็จะเก็บใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ นี่ มะม่วง มะม่วงหอมหอม มะม่วงเก็บจากต้นนะคะ อันนี้คือมะม่วงเป็นผลผลิตที่ปลูกใส่กระถางนะคะ ปีนี้ได้ประมาณสิบกว่าลูกอะค่ะ ปลูกใส่กระถางใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ สำหรับค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวครูใจในต่างแดนนะคะ เราจะมาทำอาหารง่ายๆที่เราสามารถทำได้ในต่างแดนนะคะ มีวัตถุดิบอะไรเราก็จะทำนะคะ อันนี้ก็คือง่ายจริงๆนะคะ ตามที่ครูใจได้พาทำ มีคุณพระบารมีบุญกุศล บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอให้คุ้มครองเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกคนนะคะ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้มีความสุขกับสิ่งรอบๆตัว มีความสุขง่ายๆกับชีวิตประจำวันนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สำคัญนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย